สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวดอกลำโพง 18 นิ้วนะครับ เป็นยี่ห้อ Connex นะครับ pa-18 นะครับ เป็นลำโพงซับเบส 18 นิ้วนะครับลำโพง 18 นิ้วเอาไว้ทำเสียงเบสโดยตรงนะครับ ไม่มีใครไปทำเสียงกลางเนาะนะครับ ก็เลยพูดบอกนะครับเผื่อบางคนถามนะครับ18 นิ้วตัวซับเบสตัวนี้นะครับ Connex ตัวนี้เป็นลำโพงที่ยี่ห้อที่ดีนะครับเขาจะทำลำโพงเสียงกลางด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นโปรนะครับสำหรับ Connex รุ่นนี้นะครับ 18 นิ้วตัวนี้นะครับ ก็ราคาพิเศษเลยช่วงนี้อยู่ที่ดอกละ 1,990 บาท ถือว่าถูกมากนะครับ ดอกละ 1,990 บาทนะครับ ในส่วนของ Voice เป็น Voice 4 นิ้วเป็นดอกโครงหล่อนะครับกำลังวัตต์อยู่ที่นะครับ 500 วัตต์นะครับกำลัง peak สูงสุดอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ 500 วัตต์นี่เป็นวัตต์แท้นะครับลูกค้านะครับนะเป็นวัตต์แท้ๆ ส่วนกำลัง peak max เป็น power max เลยก็คือ 1,000 วัตต์นะครับ ก็คือถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเขาอาจจะใส่มา1,000 วัตต์ก็ได้ดอกลำโพงรุ่นนี้นะครับ Voice 4 นิ้วนะครับโครงหล่อนะครับแม่เหล็กดีนะครับนะตัวต่อสายลำโพงดี spider ดีนะครับ กระดาษดีนะครับ ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่โอเค อีกยี่ห้อหนึ่งสำหรับดอกลำโพงนะครับดอกรุ่นนี้เหมาะใส่อะไรบ้างนะครับ เหมาะไปใส่ตู้นะครับออเดอร์6นะครับ ตู้พวก LS 1,200นะครับ ตู้หน้าเปิด J Bin Martin นะครับ ประมาณนั้นนะครับผมนะ ใช้งานได้ดีแล้วก็ราคาไม่ค่อยแรงนะครับ ราคาไม่ค่อยแรงนะ1,990 บาทนะครับ ปีนี้ก็ปี2567นะครับ ก็ถูกนะครับ เป็นลำโพงโครงหล่อที่ถูกมากนะครับ ใครที่หาอยู่ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกนะครับ 500 วัตต์ น้ำหนักอยู่ที่ 13 กิโลกรัมนะครับไว้ก็ 4 นิ้วมาตรฐานนะครับ ลูกค้านะกำลังวัตต์กำลังดีเลยนะ 500 วัตต์เนี่ยนะครับ ก็ไปทำซับเบสได้เสียงดีสำหรับใครที่ชอบอรรถรสในการฟังที่ดีนะครับผมนะ ใส่ตู้ J-Bin นี่ออกดีมากนะครับ Martin นี่สุดยอดแล้วก็ออเดอร์ 6 นี่ได้นะครับนะเอาเป็นว่าเอาไปใส่ตู้ที่ลมออกทั้งสองด้านได้นะครับ ตู้ลำโพงซับเบสนะครับ ถ้าจะพูดกันภาษาชาวบ้านเรามันก็จะมีอยู่ 3 แบบนะครับ เอาแบบบ้านๆให้เข้าใจเลยก็คือตู้ปิดนะครับ ตู้ปิดก็คือนะครับลมมันจะออกนะครับ ด้านเดียวอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นสุญญากาศนะครับ ดอกลำโพงมันจะมีข้างหน้าดอกแล้วก็หลังดอกนะครับผมนะ ถ้าลมออกได้ด้านเดียวนะครับ ลมของดอกเราออกลำโพงนี่ออกได้ด้านเดียวก็จะเป็นตู้ปิดตู้คือตู้สุญญากาศนะครับผมนะ ถ้าออกได้ทั้งสองด้านนะครับ ก็จะเป็นตู้กึ่งเปิดกึ่งปิดนะครับผมนะ ถ้าออกเป็นหน้าเปิดเลยนะครับเห็นดอกเลยโชว์ดอกชัดๆเลยก็จะเรียกว่าหน้าเปิดเอาง่ายๆให้เข้าใจเนาะนะครับ ถ้าไปใส่ตู้สุญญากาศตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผมนะนำมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับสำหรับ Connex ครับ